เสียงปรบมือนะคะเด้อ ผู้ใดปรบมือขอให้ถืกรางวัลที่ 1 เด้อจ้า อิหยังก่อแม่ เลขตัวใดบ่ เนาะ แน่นอนสิบอกได้ คันบอกบ่ถืกมันสิบ่ถืกขวดบ่แม่
บอกแน่ บอกแน่
โอ้ยเนาะ ก็ย่านถืกขวดเด้ ร้องเพลงอยู่ซื่อๆ บัดจังได๋โยนขวดขึ้นมาอีกจังได๋
เอ้า บอกไปมันถืกบ่ถืกแล้วแต่เพิ่นเลยเนาะบัดนี้
โอ้ยเนาะ บอกไปหลาย เลขบ่มีจ้า มาฟังหมอลำเนาะแม่เนาะ มื้อนี้มาหาเลขกันว่าซั่น โอ้ย คือว่าจังซั่น มาหาเลขว่าซั่น
ไปก็ได้ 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 หนึ่ง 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 หนึ่ง
โอ้ย โอ้ย หนึ่ง หนึ่งหยังน่ะ
จะยกมือขึ้น เดี๋ยวจะไปว่าเลยซั่น
เพิ่นจะบอกเจ้าของ ขนาดบอกแม่เจ้าของนี่ซื้อยังบ่ถืก อีหลี
โอ้
อีหล่าขอแนะนำเนื้อแนะนำตัวซะก่อนเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวพ่อแม่เอฟซีสิบ่ฮู้ว่าอีนี่น้อยมันชื่อหยัง
จ้า
ค่ะ อีหล่าชื่อเด็กหญิงรัตนาพร หอมหวนนะคะ อายุ 17 ขวบค่ะพี่น้อง อยู่บ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ลูกแม่น้อยเด้อจ้า
เกิดวันที่เท่าไหร่จ๊ะ
ใส่ผู้ใด แม่พูดเสียงแล้วนะเวลา อ้าว แม่ศิลปินจังได๋มายืนอยู่หั่น แม่ขึ้นมา ไขมันมันสิหลุด เป็นยังน่ะ โอ้ยเนาะ ไปกันต่อกันแล้วกัน
ไปไสอีก
ไปร้องเพลงตัว
เอาไปซะ
เป็นยังไง
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน และสวัสดีพ่อแม่เอฟซีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอนำพาพี่น้องนะครับ มาเว้าพูดคุยถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือเก่า เรื่องที่จะนำมาเว้านั่นก็คือ อิหยังครับพี่น้อง ที่เฮ็ดให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มีมาลัยคล้องหน้าเวทีตลอดครับพี่น้อง พี่น้องเชื่อบ่ว่าตั้งแต่ระยะเวลา 1 ปี ปีกว่าๆ นะครับ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลจนสิปิดฤดูกาล วนมาอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยังมีมาลัยนะครับคล้องคออยู่ตลอด มาลัยเงินมีให้ตลอดสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น้อยนักน้อยหนาครับพี่น้อง ที่จะมีนักร้องหมอลำคนหนึ่งเฮ็ดได้คืออีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พ่อๆ แม่เอฟซีคิดคือกันกับผมบ่ว่าอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงนี่ ที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่งในใจของพ่อๆ แม่เอฟซี และเป็นขวัญใจมหาชนอีหลีครับพี่น้อง ที่เฮ็ดให้มีมาลัยคล้องคออีหล่าอุ๋งอิ๋งตลอด ตลอดนะครับ แทบจะบอกว่าทุกๆ ครั้ง ทุกๆ มื้อที่แสดงบนหน้าเวทีนี่ครับพี่น้อง มีมาลัยให้ตลอด พี่น้องคิดว่าคำว่าอุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งนี่ครับ ยืนหนึ่งในวงการหมอลำตอนนี้นะครับ พ่อๆ แม่เอฟซีคิดว่าคำนี้ใช้ได้บ่ครับ สำหรับมุมมองผมนะ ผมมองว่ามันถูกต้องแล้ว กับที่เอาคำนี้มาเว้ากับอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง สิ่งหนึ่งนะครับ ที่เฮ็ดให้อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงมีมาลัยคล้องคออยู่ตลอด นั่นก็คือการเว้าพูดคุยกับพ่อๆ แม่เอฟซีหน้าเวที บ่ว่าสิเป็นการเว้าหยอกพ่อแม่พี่น้องที่ไปหน้าเวที นั่นคือจุดหนึ่งเลยครับพี่น้อง คือจุดหนึ่งที่ให้ดึงดูดคนมาสนใจ และก็ฮักในตัวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งหลายขึ้นกว่าเก่าครับพี่น้อง ทุกๆ คลิป ทุกๆ เวลา ทุกๆ สถานที่ครับพี่น้อง อุ๋งอิ๋งสิเทคแคร์ ดูแลเอฟซี พ่อๆ แม่เอฟซี หน้าเวทีแบบนี้ทุกครั้งไป นี่แหละครับจึงเป็นเหตุผลหนึ่งเนาะ ที่หลายคนต้องฮักอีหล่า ฮักแบบบ่มีข้อแม้นะครับพี่น้อง พ่อๆ แม่เอฟซีเชื่อบ่ว่าทุกครั้งนะครับที่อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงนี่ครับ ออกหน้าเวทีสิมีเสียงกรี๊ดนะครับ เสียงปรบมือยินดีนะครับ ที่ได้เห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง ตอนที่บ่ทันออกนะครับพี่น้อง หน้าเวทีนี่ค่อนข้างสิโล่ง แต่พออีหล่าอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงออกมานะครับ หน้าเวทีนี่สิเต็มไปด้วยพ่อๆ แม่เอฟซี เอฟซีแฟนคลับนะครับ เต็มหน้าเวทีอาญะคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนาะ นี่ครับ สิวนมาครบรอบในการปิดฤดูกาลของหมอร้องหมอลำอีกรอบหนึ่ง แต่อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง ยังมีมาลัยนะครับ ยังมีมาลัยคล้องคออยู่ตลอด ทุกๆ มื้อก็ว่าได้ เป็นหมอลำที่ยืนหนึ่งตอนนี้สำหรับอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง ที่เฮ็ดให้พ่อแม่เอฟซียังฮักและเมตตาต่ออุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงคือเก่า เฮ็ดจั่งใดน้อพี่น้อง หลายๆ คนจั่งสิเป็นคืออีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พี่น้องคิดว่าสิเป็นไปได้บ่ แน่นอนครับ เขาเรียกว่าบุญวาสนาของแต่ละคนมันบ่คือกัน แต่ถ้าทุกคนมีความเพียรพยายาม วิริยะอุตสาหะ สร้างสรรค์ผลงาน เข้าใจในบริบทของการเป็นศิลปิน ผมเชื่อว่าทุกคนโด่งดังได้แน่นอน เหมือนอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ครับพี่น้อง ผมถือว่าตอนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตีโจทย์แตกได้ครับพี่น้อง พี่น้องว่าบ่ ผมว่าอุ๋งอิ๋งตีโจทย์แตกสำหรับการเป็นนักร้องในยุคนี้สมัยนี้ ยิ่งเป็นยุคของโซเชียล อุ๋งอิ๋งแฮ่งแต่ตีบทแตกคักพี่น้อง อยู่เป็น คิดดี ทำดี นี่แหละครับเป็นเหตุผลหนึ่งที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโด่งดังฮอดทุกมื้อนี้นะครับ และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือพ่อๆ แม่ FC FC แฟนคลับ ที่ให้กำลังใจติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จึงเฮ็ดให้โด่งดังนะครับ ขอให้ดังๆ ปังๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ให้พ่อๆ แม่ FC ฮักอีหล่าแบบนี้ตลอดนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ กำลังใจอย่างที่ผมเคยบอกเว้าเสมอว่า กำลังใจนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุด และสิเดินหน้าไปได้ไกลส่ำใด นั่นก็คือกำลังใจนะครับพี่น้อง ถ้าทุกคนบ่มีกำลังใจ อีหล่าบ่มีกำลังใจนะครับ ก็บ่สามารถสิถ่ายทอดความรู้สึก บทเพลง ความสนุกสนาน มาให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังได้ในหน้าเวทีเนาะ อันนี้ก็ต้องให้กำลังใจอีหล่านำ ให้กำลังใจอีหล่าผ่านพ้นเรื่องราวหลายๆ ต่างๆ ไปให้ได้ครับพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีปัญหาและอุปสรรคก็ให้ผ่านพ้นไปนะครับ ที่แน่นอนคือมาลัยหน้าเวทีของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ให้มีแบบนี้อยู่ตลอดครับพี่น้อง ให้ด้วยใจนะครับ กะสิอยู่นำกันได้ไปอีกโดนๆ นะครับ สำหรับพ่อแม่ FC และตัวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันสิมาลงตัว ลงตัวกันได้ก็เพราะว่ากาลเวลา ระยะเวลาสิเป็นคนจัดสรรปั้นแต่งให้มันเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง จั่งสิอยู่นำกันได้ดนนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสิดำรงคงอยู่ โด่งดังปังๆ ไปหน้า ไปอีกได้ไกลส่ำใดครับพี่น้อง ก็ขึ้นอยู่กับตัวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และผู้ให้การสนับสนุนอย่างพ่อๆ แม่ FC FC แฟนคลับทุกๆ คนนะครับ เอาละครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ฝากพ่อๆ แม่ FC กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องบักเด็จ เพ็ชรสาระดี Channel สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ